ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายนะคะวิธีการแชร์นะคะ share screen นะคะทำอย่างไรนะคะการ share screen นะคะง่ายมากเลยค่ะเพียงแต่นะคะถ้าหากว่าเราต้องการจะแชร์ไฟล์หรือว่าแชร์สิ่งที่เราต้องการให้ผู้เข้าร่วมประชุมเห็นใช่ไหมคะเราต้องทำการเปิดไฟล์นั้นไว้ก่อนหรืออาจจะเปิดรูปภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะแชร์นะคะเปิดไว้ก่อนนะคะ พอเราเปิดไว้เรียบร้อยนะคะเราก็เข้ามาที่โปรแกรม Zoom ของเรานะคะแล้วเราก็ไปเลือกที่คำว่า Share Screen นะคะตรงนี้นะคะที่เป็นสีเขียวๆลูกศรชี้ขึ้นนะคะคลิก1ครั้งนะคะ แล้วก็จะเจอหน้าต่างขึ้นมานะคะให้เลือกนะคะ Windows เลือกที่ ไฟล์ที่เราจะทำการแชร์นะคะในตัวนี้นะคะที่จะแชร์คู่มือการใช้โปรแกรม Zoom ให้ดูนะคะ ค่ะ พอเราแชร์เสร็จใช่ไหมคะเราก็จะเห็นนะคะสัญลักษณ์เกี่ยวกับการแชร์เครื่องมือต่างๆนะคะจากแต่ก่อนที่อยู่ด้านล่างจอใช่ไหมคะก็จะขึ้นไปด้านบนตัวนี้สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะแล้วแต่เราจะเลือกเราอาจจะเลือกลงมาไว้ข้างล่างนะคะหรือเราจะขยับมาไว้ข้างบนแล้วแต่มุมมองของเรานะคะทีนี้นะคะถ้าหากว่าเราแชร์ไฟล์เสร็จแล้วนะคะเราไม่ต้องการจะแชร์เราก็สามารถเลือก Stop Share ตรงนี้ได้ เห็นไหมคะ ไฟล์งานที่เราแชร์เมื่อกี้ก็จะหายไปนะคะ ค่ะถ้าเราต้องการจะแชร์วิดีโอล่ะเราจะทำยังไงใช่ไหมคะอันดับแรกเราก็เปิดไฟล์วิดีโอของเรามาก่อนนะคะหรือว่าเราอาจจะเปิดใน YouTube ก็ได้นะคะเปิดขึ้นมานะคะเราก็เข้าไปเลือกที่ share screen เหมือนเดิมนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ไปเลือกที่วิดีโอที่เราเปิดไว้นะคะ แล้วก็แชร์ นะคะก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะแล้วก็ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะกับห้องเรียนครูดีดี้นะคะค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากรู้นะคะว่าวิดีโอของเรามีเสียงหรือเปล่านะคะให้เรามาดูการตั้งค่าตรงนี้นะคะตรงคำว่า more เนี่ยค่ะ จะมีคำว่า ให้เราเลือกนะคะ จะมีคำว่า share sound นะคะตรงแชร์เสียงเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเสียงจากวิดีโอของเรานะคะผู้เข้าร่วมประชุมเขาไม่ได้ยินนะคะเราก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้นะคะคือ share sound นะคะแล้วเราก็ลองเล่นวิดีโอของเรานะคะวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องภัยคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการป้องกันนะคะถ้าในหนังสือเรียนนะคะก็จะอยู่ในบทที่ 6 นะคะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยเป็นหนังสือของสสวทที่คุณครูดีใช้สอนนักเรียนนะคะชั้นมัธยมศึกษา เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการจะหยุดแชร์วิดีโอที่เราเล่นอยู่นะคะ เราก็เลือกคำว่า stop share นะคะ ค่ะ นอกจากนะคะเราจะแชร์ไฟล์หรือแชร์วิดีโอที่เราต้องการจะแชร์ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมได้เห็นกันแล้วนะคะ เราก็จะมีนะคะเครื่องมือที่เรียกว่าโน้ตนะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวทดสอบนะคะ เดี๋ยวที่จะแชร์คู่มือการใช้ งาน Zoom นะคะให้ดูนะคะ ทีนี้เครื่องมือนะคะที่จะนำมาใช้ก็คือ Annotate ตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับไม่ว่าเราจะพิมพ์ข้อความหรือเราจะทำการ ขีดวาดเขียนได้หมดเลยนะคะสมมุติว่าที่จะพิมพ์นะคะ พิมพ์คำว่า Zoom มันง่ายมาก โอเค เห็นไหมคะ พอเราพิมพ์เสร็จนะคะ เราก็มาเลือกเมาส์ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ข้อความที่เราพิมพ์ลงไปแล้ว หรือเราอาจจะทำสัญลักษณ์ไว้วงกลมหรือสี่เหลี่ยม ไว้ในข้อความที่มันสำคัญก็ได้อันที่จะเอาสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ เช่นสีแดง เห็นไหมคะ การใช้งานโปรแกรม Zoom สามารถใช้ได้นาน 40 นาที อันนี้สำหรับ อะไรคะ ฟรีใช่ไหมคะ จะใช้ได้ครั้งละ 40 นาทีเท่านั้น แล้วถ้าเกิดเราไม่เอาสี่เหลี่ยมเราอยากได้วงกลม ประชุมพร้อมกันได้ 100 เปลี่ยนสีด้วย โอเค 100 คน เห็นไหมคะ มันก็จะทำให้ มีอะไรมากขึ้นใช่ไหมคะ ดีกว่าที่จะ แชร์เฉยๆนะคะ หรือเราต้องการจะลบแล้วก็เลือก ยางลบมาลบได้เลย นะคะ คลิกที่เส้นแล้วก็ลบได้เลยนะคะ หรือเราอาจจะเราไม่อยากอันนี้เราอยากจะวาดรูปก็ได้นะคะสัญลักษณ์วาดรูป เอาเส้นนี้ก็ได้ อาจจะ โอ้เส้นใหญ่มากนะคะ เราสามารถเลือกขนาดของเส้นได้นะคะ เดี๋ยวลบออกก่อน เลือกขนาดของเส้นได้เลย เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย เราจะวาดเราจะขีดจะเขียนอะไรลงไปก็ได้ สแตมป์ได้ด้วยนะคะ เช่นเราจะสแตมป์หัวใจสีแดงลงไปในข้อความที่มันสำคัญนะคะ เราก็สแตมป์ลงไปเลย หรืออาจจะเป็นดาวอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะนำไปใช้กับผู้เข้าร่วมประชุมนำไปเสนองาน หรือว่านำไปใช้สอนนักเรียนได้เลยนะคะ เครื่องมือนี้ นะคะ ค่ะสำหรับการแชร์นะคะ สำหรับการแชร์งานนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ